สวัสดีครับพบกับพ่อบ้านการเงินนะครับ คลิปนี้ก็จะมาดูวิธีการโอนดอกเบี้ยของ พันธบัตรรัฐบาลสบมนะครับ ผ่านแอปเป๋าตังกันนะครับ เราล็อกอินเข้าไปในแอปเป๋าตังเลยครับ มาที่หน้าจอนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราเอามือแตะตรง ที่คำว่า wallet สบมนะครับ ตรงนี้นะครับ แตะเข้าไปเลยครับ ครับหลังจากนั้นก็จะมาที่หน้าจอนี้นะครับ อันนี้เป็นหน้าจอของ wallet สบมของเรานะครับ ซึ่งเราจะทำรายการคือโอนดอกเบี้ย ที่ได้รับนะครับ ซึ่งปกติดอกเบี้ยเขาจะจ่ายนะครับ เขาจะจ่ายเข้าผ่าน wallet นะครับ จะไม่ได้โอนเข้าบัญชีของเราโดยตรง เพราะงั้นเงินตัวดอกเบี้ยตัวนี้ครับจะมาค้างอยู่ที่ใน wallet ของเรานะครับ ในแอปเป๋าตังของเรานะครับก็คือจำนวนนี้นะครับ อันนี้คือจำนวนเงินที่เราสามารถเอาไปใช้ได้ครับ อยู่ในกระเป๋า นี้นะครับ ของกระเป๋าตังค์นะฮะ เพราะฉะนั้นเราจะโอนออกเพื่อใช้ได้คือต้องโอนออกเพื่อเข้าบัญชีนะครับ เราจะโอนออกเข้าบัญชีนะครับ ให้เราเลือกนะครับ บัญชีปลายทางที่เราจะโอนนะครับ ก็เป็นบัญชีกรุงไทยนะครับ แล้วก็ เรากดยืนยันได้เลยนะครับ กดยืนยันตรงนี้นะครับ นั่นก็เป็นวิธีแรกนะครับวิธีการโอนเข้าบัญชีนะครับกรณีที่เรามีบัญชีอยู่แล้วนะครับ ของกรุงไทยนะครับ วิธีที่2คือโอนผ่านพร้อมเพย์ที่เป็นเลขบัตรประชาชนครับ วิธีนี้นะครับเราจะโอนได้เราต้องผูกพร้อมเพย์เลขบัตรประชาชนไว้ก่อนนะครับ เราถึงจะโอนได้ เราก็เติมนะครับ ตรงนี้นะครับใส่เลขบัตรประชาชนเข้าไปนะครับครับเมื่อใส่เลขบัตรประชาชนแล้วนะครับเขาก็จะให้เรากดยืนยัน วิธีการคล้ายกับการ มีเลขบัญชีนะครับ คือวิธีการคล้ายกันนะครับ ก็กดยืนยันได้เลยครับ ครับ อันนี้คือหน้าจอที่เราทำรายการเรียบร้อยนะครับ โอนดอกเบี้ยของเราเข้าไปบัญชีของเราเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอหลังจากที่เราทำรายการนะครับ เราสังเกตว่านะครับ ดอกเบี้ยที่อยู่ในกระเป๋าเงินตัวนี้นะครับ ก็จะโอนไปแล้ว นี่คือรายการที่เราทำล่าสุดนะครับ โอนดอกเบี้ยออกไปนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับสำหรับคนที่ซื้อ wallet สบมไว้นะครับ ในแอปเป๋าตังเนาะ ตัวนี้เป็น wallet เขาเรียกว่าเป็นพันธบัตรดิจิตอลนะครับ จะไม่มีเป็นใบให้เนาะ มันอยู่ในแอปเป๋าตัง ให้เราไปดูนะครับว่าที่เราซื้อไว้อะดอกเบี้ยที่เขาโอนมาให้เรานะครับ อยู่เท่าไหร่ เราสามารถเอาไปใช้ได้นะครับ โอนออกไปใช้ได้นะครับ ลองไปดูนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับดูคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ